English by Teacher Gade ภาษาอังกฤษเรื่องง่ายๆค่ะ
Hello everyone, welcome to English You Can. สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ค่ะ พบกับ Kru Gade อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 10 ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนในหัวข้อว่า It's yummy ซึ่งครั้งก่อนนะคะ เราได้แจกคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับ country ไปเองนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเกี่ยวกับอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราไปดู vocabulary คำศัพท์ประจำบทนี้กันค่ะ Pizza พิซซ่า Noodle soup Burger lamb ลาบ Kimchi กิมจิ Sushi ซูชิ Dim sum ติ่มซำ Croissant ครัวซอง เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปลองทำแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆกันนะคะ Match the foods and the country ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็บอกว่าเป็นประเทศอะไรค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลย A B หรือ C คำตอบก็คือ A French France ก็คือฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ Match the foods and the country ภาพที่สองค่ะเด็กๆคำตอบก็คือ B เวียดนามค่ะ Let's do exercise. ใบงานที่ 10/1 นะคะ เขาบอกว่า write the correct answer นะคะ ก็คือเขาจะมีคำศัพท์มาให้แล้วนะคะ ให้เรานำคำศัพท์ที่ให้มาด้านบนนะคะ เอาลงไปเติมใต้ภาพให้สมบูรณ์ค่ะเริ่มจากภาพแรกนะคะ ภาพแรกคือภาพอะไรเอ่ยอ้าว dim sum นักเรียนก็เขียนลงไปเลย โอเค แล้วก็ทำไปเรื่อยจนครบทุกข้อนะคะ ค่ะเด็กๆทำใบงานที่ 10/2 นะคะ เขาบอกว่า match the correct answer นะคะ วิธีการก็คือนักเรียนดูที่ด้านซ้ายก่อนเนาะ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ foods นะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ country นะคะ หรือว่าประเทศ วิธีการก็คือให้นำคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับอาหารตัวเลขนะคะนำไปใส่ในด้านขวามือนั่นเองนะคะ match คำศัพท์ให้มันสัมพันธ์กันค่ะเด็กๆ โอเค เดี๋ยวเราลองทำสักหนึ่งข้อนะคะ อันแรกนะคะ ดูที่ข้อแรกเลยก็คือ noodle soup noodle soup น่าจะตรงกับประเทศอะไรคะเด็กๆคำตอบก็คือเวียดนาม นักเรียนก็เอาเลข1ลงไปใส่ในช่องของประเทศเวียดนามเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้เรียนเรื่องอะไรเอ่ยเราได้เรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ food นะคะ แล้วก็เอามา match กับ country อาหารเกี่ยวกับประเทศต่างๆ ใช่ไหมคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ทบทวนคำศัพท์แล้วก็ทำใบงานออกมาให้สวยงาม แล้วอย่าลืมระบายสีใบงานให้สวยด้วยนะคะ โอเค วันนี้ครูก็ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ See you later ค่ะ บ๊ายบาย.